หนูขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่มอบโอกาสพิเศษแบบนี้ให้กับพวกเรา True ไฟว์ จี Special Unit นะคะ หรือว่าตอนนี้ได้มารวมตัวกัน แล้วก็กลายเป็น Unit Close Friend แล้วค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนมาตั้งแต่ในรายการจนถึงตอนนี้นะคะทำให้หนูได้เป็น True ไฟว์ จี Special Unit นะคะ แล้วก็ได้เป็น Ambassador ของ True ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับม่านมุกมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ม่านมุกเนี่ยได้มาอยู่ใน unit Close Friend แบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ จากนี้ไปก็ช่วยฝาก unit Close Friend ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็หลังจากนี้ก้อยสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานหนักต่อไปเพื่อให้ทุกคนไม่ผิดหวังที่เลือกก้อยมาได้อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนหนูทำให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้ใส่ชุดนี้ด้วย เพราะงั้นก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนหนู แล้วก็อยู่กับหนูตรงนี้ไปนานๆนะคะ
มาคบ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 
ท่าเป๊ะมาก
บอกว่าเพลงสนุกมากมาเลยเมื่อกี้เชียร์กันมาเลยเชียร์ยังไงนะพี่เล
เอ๊ะแต่ว่าท่าไม่อย่างนี้นะ
เอาเป็นไงพี่โมเป็นไง
อย่างนี้อย่างนี้ปั่นปั่นปั่นอย่างนี้ปั่นมัน
อ่า
แต่ก่อนอื่น อะไรเราสองคนจะพูดอะไรกัน แต่ก่อนอื่นขอให้แนะนำตัวกันหน่อย
อ่าให้ทุกคนแนะนำตัวว่าแบบเฮ้ยชื่ออะไรเผื่อบางคนอาจจะแบบว่าหลงลืมไปบ้าง
ได้ค่ะก็เดี๋ยวแนะนำตัวรวมก่อนเนาะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พวกเรา Last Idol Unit Close Friend ค่ะ
มาทีนี้แนะนำตัวทีละคนบ้างอ่าเริ่มจากทางฝั่งของต้นน้ำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะต้น
อ๋อไม่ใช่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 
สวัสดีค่ะก้อย Close Friend ค่ะ
สวัสดีค่ะฟาง Close Friend ค่ะ สวัสดีค่ะสาวน้อย Close Friend ค่ะ สวัสดีค่ะม่านมุก Close Friend เอ้ย Close Friend ค่ะ เอ้ยหนูหนัก สวัสดีค่ะหงหยกเอ้ยหงหยากเอ้ยหงหยิกอ้าวยังไม่
ยังไม่
ยังไม่ยังไม่บอกให้หนูหยิกสวัสดีค่ะหนู อะไรนะอ๋อหนูหงหยกรักไม่ใช่
ลงหงยักษ์ อ๋อ
อยาก Close Friend ค่ะ อ่ะ
เป็นการแนะนำตัวที่
แบบว่า
ดีมากตื้นตันมากเมื่อกี้
ใช่ตื้นตันเลย
อะไรหงหยากเอ้ยหงหยิกเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเจองอนอีกนะ
อ่า
โอ้โหอย่าเลย ก็ขอรู้หน่อยว่าชื่อ Close Friend เนี่ยมีที่มาเป็นมายังไงบ้าง
ใช่
ก็สำหรับชื่อ Close Friend นะคะ ส่งตรงมาจากคุณอากิโมโตะยาสุชิเลยค่ะ คุณอากิพีนะคะ
ต้องกระซิบบอกด้วยนะเมื่อกี้
เป็นคนตั้งชื่อ unit Close Friend ให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ทำให้เพลงเมื่อกี้นะคะ คือเพลงรักที่แท้ทรูเนี่ย ถูกแต่งมาเพื่อให้แบบเชื่อมโยงกับชื่อ unit Close Friend ค่ะ เพราะว่าเนื้อเพลงนะคะก็จะสื่อความหมายประมาณว่าเนี่ยเราอ่ะอยากสนิทกับเธอนะ เราอ่ะก็ดีพอเหมือนกันที่จะอยู่ข้างๆเธออ่ะแล้วทุกคนอยากสนิทกับพวกเราไหมคะ
อยากไหม
ก็อย่าลืมมาคบกันได้นะคะ กับ Close Friend แล้วก็ True ไฟว์ จี ด้วยค่ะ
ใช่ อ่าทีนี้อยากจะแบบว่ารู้แบบอันนี้ก็เป็นเวทีเดบิวต์เนาะก็อยากจะรู้ว่าแบบตื่นเต้นไหมรู้สึกยังไงแบบว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้มาเดบิวต์บนเวทีนี้แล้วก็วันนี้รู้สึกแบบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ เริ่มจากทาง ฝั่งคุณรงหงยักษ์ดีกว่า
ฝั่งฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
อ๋อโอ้โหไม่มีใครให้ก๊อปปี้เลย ตอนแรกว่าจะพูดแบบตึ๊ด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 แล้วก็เปลี่ยนชื่อต้นหงหยกรู้สึกว่าสมมติพี่มุกพูดใช่ไหมม่านมุกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนูก็จะเปลี่ยนแค่ชื่อ
หงหยกจื้อๆตามพี่อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เป็นสายก๊อปปี้คนนี้ถ้าสมมติไม่มีคนให้ก๊อปเลยจะพูดว่าอะไรบ้าง
ไม่ได้แล้วไม่ได้
เย้ ก็
ว่าไง
เย้ขอบคุณทุกคนนะคะ เอ๊ะอ๋อใช่ค่ะขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ อ้าว
จบแล้วเหรอ
ก็คือดีใจจนตื้นตันจนพูดไม่ออกเลยนะคะ
แค่ขอบคุณมันก็แบบเยอะแล้ว
มันมันติดอยู่ที่ปากมันติดอยู่ที่ปากใช่
ดูความรู้สึกที่ชัดเจนความรู้สึกขอบคุณ
ใช
ใช่
่
โอ้
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดใช่ไหมล่ะ
แน่นอนที่สุด
เออใช่
ใช่งั้นคนต่อไปกันเลยดีกว่า
อ่าคน คนต่อไปดีกว่า
โอ้โห ก็สำหรับม่านมุกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาแสดงตรงนี้ให้กับแฟนๆทุกคนได้ชมกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทั้งต้นน้ำแล้วก็เลมี่บอกไปเลยเนาะว่า unit ของเราเกิดขึ้นได้เพราะว่าแฟนๆเนี่ยช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ดีใจค่ะที่มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกับน้องๆทั้งห้าคนรวมมุกด้วยก็เป็นห้าคนพอดีนะคะ แล้วก็ unit เนี้ยนะคะทุกคนบอกเลยว่าความเร็วแรงเนี่ยยิ่งกว่าเน็ต ห้าจี เพราะว่าพวกเราเนี่ยซ้อมกันไวมาก
ซ้อมกันเร็วมาก
<laughs> ทั้งซ้อมไวมากแล้วก็อัดเสียงไวมากนะคะนี่ขอเมาเล็กน้อย เพราะว่าเรา ได้ฟังเพลง demo ใช่ไหมคะ วันแรก วันต่อไปอ่ะน้องเขาเขาอัดเลย
ไปอัดเลยค่ะ
ตาโตเลย
เรียกว่าฟังวันนี้พรุ่งนี้อัดเลย
ใช่ค่ะ ก็ตั้งใจทำงานมากก็คือกลับบ้านไปนอนฝันว่าคบกันไหมคบกันไหมคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่คือเพลงมันติดหูมากค่ะทุกคนคือแบบเพลงรักที่แท้ทรูเนี่ยวนอยู่ในหัวเลยแบบมาคบมาคบกันไหม
ใช่
นอนไม่หลับทีเดียว
ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้ติดแค่หูจะติดใจด้วย
เออติดใจด้วยก็นั่นแหละค่ะ
เขาเล่นอ่ะเขาเล่นอ่ะ
หนูหนู อ่ะก็นั่นแหละเนาะก็ความรู้สึกที่ชัดที่สุดก็อย่างที่หงหยกบอกนะคะ ว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้โอกาสพวกเราได้มายืนตรงนี้นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เจอกับทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากพวกเรานะคะ unit Close Friend ทั้งห้าคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะช่วยกันสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ จะทำหน้าที่ให้เต็มที่แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับสาวน้อยนะคะ วันนี้คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ในที่สุดเราก็ได้มาโชว์เพลงรักที่แท้ทรูเนี่ยให้ทุกคนได้รับชม แล้วก็ได้รับฟังกันสักทีนะคะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยพวกเราก็มีอุปสรรคมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นความล่าช้านะคะเนื่องจากแถบนี้นะคะ
โอ้ยหนักตายแล้ว
เราเราได้กลายเป็น special โควิดไปแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราทุกคนกลับมาแข็งแรงแล้ว แล้วก็พอกลับมาซ้อมแล้วก็ได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ที่วันนี้ก็ได้มาโชว์ให้กับทุกคนดูขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ร่วมช่วยกันโหวตนะคะ จนได้เป็น unit Close Friend ในวันนี้ค่ะ
เย้
คนต่อไปค่ะน้องฟ้า
เขาตื่นเต้นมาเยอะมากเลยหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าหนูเพิ่งแสดงเสร็จเมื่อกี้แล้วหนูก็วิ่งไปเปลี่ยนเมื่อกี้แล้วหนูก็กลับมาตรงนี้
ก็คือเรียกว่าที่เราถ่วงเวลาเมื่อกี้พอฟ้าเลย
ใช่
ผมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
รักเร็วแรงไหมรักเร็วแรง
แล้วก็จะขอบคุณทุกคนเหมือนกันค่ะที่ร่วมโหวตนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจตั้งแต่ในรายการจนถึงตอนนี้เลยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับก้อยก็ดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้แบบมาสัมผัสความแบบติดหัวแบบเอาออกไม่ได้มาคบมาคบกันแล้วก็ต้องขอบคุณมากานะเซนเซด้วยเพราะว่าเขาเป็นแบบคุณครูท่านญี่ปุ่นที่แบบมาปล่อยท่าให้กับพวกเราก็คือแบบเคี่ยวเข็นกันหนักมากจริงจนกว่าจะแบบได้ออกมาโชว์ในวันนี้ก็แบบรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกับที่ทุกคนได้ขอบคุณมาก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งค่ะแบบขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็โหวตให้พวกเราได้มายืนตรงนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่านี่เป็น original song เพลงแรกของ Last Idol Thailand ด้วยก็เลยแบบตื่นเต้นมากที่วันนี้พวกเราได้แบบร้องเพลงของพวกเราเอง
ใช่และด้วยความที่เป็น original song ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างนี่เป็นเพลงแรกของ Last Idol Family เลยนะคะ
โอ้โห
สุดยอดมาก อ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกยังไง
เริ่มจากทางคุณ center ของเราเลย
อ่ะเริ่มจากสาวน้อยเลยค่ะ
ก็เพลงรักที่แท้ทรูเนี่ยเรียกว่าเข้ากับพวกเรามากๆเลยแล้ววันนี้นะคะพวกเราก็แบบเปลี่ยนลุคกันหมดเลยทำให้แบบรู้สึกอาจจะอยากรู้ว่าทุกคนอ่ะแบบชอบลุคใหม่ของพวกเราไหมชอบกันไหมคะ
ชอบค่ะ เรียกว่าเป็นลุคใหม่ที่สว่างจ้า
ใช่เพราะ
บอกเลยว่าแสบตา
ออร่าออร่ามันจับ
อ่า แสบตา
เอ้ยเอ้ยมันมาจากตรงนี้หรือเปล่า
เอ้ยเล่นตัวเองเจ็บน้อยกว่า
อ่าโอเค อ่าก็บอกว่าเขาได้แบบว่าทุ่มเทมากในการเปลี่ยนลุคในการแบบว่าเปิดพระอาทิตย์ส่องแสงอะไรอย่างเงี้ยให้กับทุกคนเห็นจะได้เป็นออร่าแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับทุกคนในวันที่ทุกคนอะไรคะสาวน้อย
ในวันที่ทุกคนเหนื่อยล้าค่ะจะล้มสักเท่าไหร่
อ้าว
ดีมากดีมากดีมาก
ขายตัวเองข้ามยูนิตก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ต่อไปที่น้องฟ้าเลยดีกว่าค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับ original song ครั้งแรกของ Last Idol
ตื่นเต้นค่ะ ไม่มีต้นฉบับให้ดูเลย ต้องเป็นต้นฉบับเองเลยนะคะ ก็คือ ตื่นเต้นตั้งแต่เข้าห้องอัดยัง fitting จนถึงตอนนี้แล้วก็แบบครั้งแรกตื่นเต้น ดูดูดู วี ที อาร์ ยังขนลุกเลย
เอ้ยหนูอยากจะเมาส์เพราะตอนแรก วี ที อาร์ มีคำหนึ่งที่โดนตัดไปด้วยค่ะ เพราะตอนแรกเขาบอกว่าหนูดีใจมากเลยค่ะที่หนูได้เป็น brand ambassador ของ True ใช่ไหม แล้วมันจะมีแทรกเข้ามาว่า brand ambassador คืออะไรอะคะ
เหมือนมีเสียงคนอื่นแทรกเข้ามาในนั้นใช่ไหม
ใช่ก็คือเสียงของ
ของฟ้านั่นเอง แล้วตอนนี้รู้ยัง brand ambassador คืออะไร
อืม
รู้แล้ว
ถือว่า
คือรู้แล้วรู้แล้ว
รู้ โอเคค่ะ งั้นเข้าไปเป็นพี่มุกต่อเลย
ค่ะ
ก็อย่างที่น้องพูดไปรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่ป้าบอกเลยมันเป็น original เนาะก็เป็นเสียงเราจริง ๆ เลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะร้องยังไงมันก็เป็นเสียงเรารู้สึกว่าดีใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในเพลงแรกที่เป็น original song ของ Last Idol ค่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ อนาคตน่าจะมีโอกาสได้ลงสตรีมมิ่งไปฟังกันแบบชัดๆอะไรอย่างนี้รวมถึง อาจจะได้เห็นเอ้ยตาม True อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามนะคะสำหรับพวกเรา Close Friend กับเพลงรักที่แท้ True ค่ะ เย้
อ่าไปฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้าง
ก็จริงๆทุกคนพูดกันไปหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็น original song เนาะแต่ว่าพี่สนุกมากกับการเข้าห้องอัดถึงแม้มันจะเป็นแบบวันเดียวเราเข้าเลย แต่ว่าแบบได้ดีไซน์แบบการร้องเพลงอะไรแบบสนุกมากเพราะว่าในท่อนที่มันจะแบบมาคบกันไหมเธอดียังไงเธอจะได้รู้อย่างเงี้ยแบบชอบมาก
แล้วก็มันจะมีเสียงอู้อ้าอย่างเงี้ยด้วยไง
พี่มุกคือเป็นคนเริ่มเลย
ใช่ชอบมากชอบมาก ตอนแรกก็คือทำเล่นๆไอ้ตรงอู้อ้า
ปรากฏว่า work ค่ะ
ปรากฏว่าเขาให้ทำจริง ก็เลยตกใจนิดนึงว่าอู้อย่างเงี้ย
รวมถึงแบบ ad-lib อะไรอย่างงี้ด้วย พวกเราก็เหมือนแบบได้ลองทำแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบไหนที่เราชอบหรือว่าแบบไหนที่แบบมันดีอะไรอย่างงี้แล้วก็ใส่ลงไปในเพลงด้วยค่ะ
ใช่ก็เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าได้ create ได้ create แบบว่าความคิดของเราลงไปในเพลงนั้นก็คือเหมือนใส่ลายเซ็นของเราไปด้วย ใครฟังก็เหมือนได้ เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งแผ่นเลยนะคะ ต้องรีบไปฟังกันแล้ว
ก็ฟังไปแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปฟังอีกได้อ่ะหงหยก
ณตอนนี้ไม่มีอะไรให้หนูพูดแล้วนะคะ
กลายเป็นคนสุดท้ายและคนแรก
ทำไมตอนหนูเป็นคนแรกหนูก็พูดไม่ได้คนสุดท้ายก็พูดไม่ได้
เพราะว่าความรักมันแบบแน่นอกไงใช่ไหม
มัน แน่นแบบมันตื้นตันจนแบบว่าล้น
อ่า
พี่ทำได้
ออกทางหู ฮะอะไร
พี่ทำได้จัดไป
จะทำอะไรคะ
หมายถึงว่าพูดไง
อ๋อ
ก็เหมือนแบบ ก็ดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นเพลงเพลงที่แบบเออเต้นผิดไม่มีใครรู้เพราะว่าเราเป็น original นะคะ
แต่แต่แต่พี่รู้นะ
เมื่อกี้ไม่มีใครรู้นะคะว่าหนูชนพี่ก้อย
เฮ้ย ตอนนี้เขารู้กันหมดแล้ว ไปบอกเขาทำไม
พี่ชนขนาดนั้นหนูยอมรับตรงนี้ดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
แต่ก็ดีใจนะคะที่อ้าวเงียบเลยดีใจที่ได้แสดงวันนี้แล้วก็ได้มีเพลง original song เพลงแรกของ Last Idol ด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
เย้ หมายถึงชอบเพลง
อะไรจะเล่นอะไร
เล่นเล่น
เล่นอะไร
หมายถึงชอบเพลงเฮ้ย ชอบค่ะ
ที่มีโนต
ใช่ไหม
ถือว่าเป็นมุกที่ดี
ใช่
เป็นมุกที่ดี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 ข้ามไปดีกว่า ค่ะ อ๋อ ขอตา
คุณลืมสคริปต์เหรอคะคุณลืมเหรอคะ
ถืออยู่นี่แต่ลืมอ่าน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ขอเออ แต่เอ๊ะ ก็ขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันค่ะ
ค่ะ
เป็นขอให้ตัวแทนกล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Last Idol ค่ะ
ก็ขอขอบคุณทรูมากเลยนะคะ ที่สนับสนุนพวกเรา Last Idol Thailand มาตั้งแต่เริ่มรายการเลยจนถึงตอนนี้และแฟนๆ ก็ได้แบบช่วยโหวตให้กับพวกเราจนมาเป็น Close Friend ในวันนี้นะคะ Unit Close Friend ก็จะทำให้พยายามแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองที่ทุกคนให้มาให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสพิเศษพิเศษแบบนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ อยากฝากทุกคนนะคะ ฝากพวกเราทั้งห้าคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย แล้วก็ฝาก True ไฟว์ จี นะคะ บอกเลยนะคะว่าเร็วแรงจริงๆรวมถึงวันนี้นะคะ พวกเรา Close Friend ทั้งห้าคนเนี่ย มีอะไรดีๆ จะมาบอกทุกคนด้วย
ใช่
ทุกคนเอ๋เอ๋รอแล้วอันนี้คาดหวังใช่ไหมบอกเลยค่ะว่าดีจริงใช่สาวน้อยเริ่มก่อนเราจะแบบพูดกันคนละแบบว่าประโยคสองประโยคอะไรอย่างนี้นะโอเคมา
คบกับทรู
ดีกว่า เร็วครบ
แดง
ล้ำเย้
บอกเลย
สิ่งที่อยากบอกนะคะเพราะว่ามันดีจริงไง
บอกเลยว่า ยิ่งใหญ่
เกรียงไกร
สีแดงมากๆเลยค่ะ โอ้โหแบบว่าฟังแล้วก็แบบว่าขนลุกเลย เพราะว่าแอร์หนาว
พามพาม
แฮ่ขอโทษค่ะทุกคนขอโทษค่ะเดี๋ยวหนูจะไปลงบันไดแล้ว